จดทะเบียนคนเพศเดียวกันได้ สำหรับผมนะ ผมยังยืนยันเหมือนเดิมว่าสังคมไทยอ่ะ ความเป็นกระเทยเป็นตุ๊ดเป็นแต๋วเป็นดี้เป็นทอมเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องใหม่เลย บ้านบางบ้านน่ะลูกเป็นกระเทยเป็นแต๋วเป็นตุ๊ดเป็นทอมน่ะเขาก็ไม่ว่าอะไรกันแต่เพียงแต่ว่าขอให้แบบอย่าแจ๋วมากนักอ่ะอย่าแบบแหววเกินเหตุแต่บางบ้านเขาก็ไม่ว่านะแต่ประเด็นคือ เขาก็บอกงี้ฮะเขาก็บอกว่าไอ้คนที่มันเป็นเพศเดียวกันแต่งงานแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยมันไม่มีกฎหมายรองรับ มันไม่มีกฎหมายรองรับเพราะว่าบางทีมันมีสมบัติสมบัติอะไรกันซึ่งอันนี้ผมเข้าใจผมเข้าใจคือเขาบอกว่าถ้าสมมุติ คนสองคนที่เป็นเพศเดียวกันแต่งงานกันแล้วสมมุติอีกคนหนึ่งตายอีกคนหนึ่ง จะต้องทำพิธีอะไรเงี้ยเขาก็จะถูกมองว่าอีกคนหนึ่งอ่ะไม่ใช่ญาติ คือกฎหมายมันจะมองว่าไม่ใช่ญาติใช่ไหมแต่ผมพูดจริงๆคือโอเคถ้าในแง่ของมรดกเนี่ยคุณก็ต้องให้ไอ้คนที่อยู่ในนามสกุลเขาเอาไปใช่ไหมครับแต่ถ้ามันเป็นคนที่สมมติบ้านนั้นเนี่ยมันยอมรับว่า ไอ้ลูกสาวบ้านมันกับลูกสาวอีกบ้านนึงเนี่ยชอบกันหรือลูกชายบ้านมันกับลูกชายอีกบ้านนึงชอบกันอย่างเงี้ย เขาจะไม่เข้าถ้าเขาไม่ต่อต้านแต่ตอนแรกเขาก็จะปล่อยคุณหมดแต่ว่าเวลาจะโอนทรัพย์สินเนี่ยแน่นอนมันจะมีเรื่องภาษี มันจะมีเรื่องภาษีหรือว่าเวลาจะเซ็นรักษาพยาบาลอะไรประมาณนี้เซ็นรักษาพยาบาลคือถ้าสมมุติเป็นผัวเมียที่จดทะเบียนสมรสเนี่ยมันสามารถจะเซ็นแทนกันได้ใช่ไหม แต่ว่าเขาบอกว่าพอมันเป็นผัวเมียที่เป็นผู้หญิงกับผู้หญิงผู้ชายกับผู้ชายอะไรประมาณเนี้ย มันจะเซ็นไม่ได้เพราะว่าในนั้นเขาถือว่าคุณคนละนามสกุลอะไรประมาณเนี้ย ผมเคยคิดเล่นๆ นะ มันก็ซับซ้อนอย่างนั้นนะบอกก็อย่างนั้นมึงก็ไปเปลี่ยนเป็นนามสกุลเดียวกันซะสิ มึงก็ไปเปลี่ยนนามสกุลน่ะนึกออกไหมไปเปลี่ยนนามสกุล แต่ว่าผมไม่รู้อันนี้ผมก็คิดแบบบ้าๆบอๆคือผมกลับงี้คนที่แม่งจะรักกันจริงๆอะนะ ต่อให้มึงไม่มีทะเบียนสมรสเนี่ยมันก็อยู่ด้วยกันได้ หรือบางคนเนี่ยทุกวันเนี่ยที่แม่ง พูดง่ายๆคือนักการเมืองอ่ะ อยู่ด้วยกันทุกวันน่ะแต่มันไม่จดทะเบียนสมรสเพราะว่ามันรู้ว่ามันมีสมบัติคนละก้อน คนละก้อนกันอยู่อะไรประมาณเนี้ยทีนี้กลับมาเรื่องนี้ไอ้ทะเบียนสมรสที่ผมกำลังตั้งคำถามว่าเอ๊ะทำไมคนที่เป็นเพศเดียวกันจึงถ้ามีใครอยู่ในกลุ่มเพศเดียวกันแล้วช่วยตอบผมได้คือผมพยายามหาคำตอบนี้มานานแล้วนะว่าเอ๊ะทำไมเขาจึงดีใจมากกับการที่จดทะเบียนสมรสของคนเพศเดียวกันได้ โอเคผมรู้ว่าในเรื่องกฎหมายเนี่ยมันก็จำเป็นอยู่ในระดับหนึ่งนะครับแต่ผมก็ดูว่าขณะอีผู้ชายกับผู้หญิงที่มึงจดทะเบียนสมรสกันกูเห็นมึงก็หย่าฟ้องกันเละเทะและอีพวกเนี้ย มันก็หย่าฟ้องกันได้ถ้ามันจะหย่าถ้ามันจะฟ้องนะแต่ถ้ามันรักกันจริงๆอ่ะ ถ้ามันจะยกให้กัน มันก็ยกให้กันได้แต่ใช่มันจะไปติดปัญหาคือ อะไรภาษีนะสมมติน้ากับผม อ่ะเป็นเพศเดียวกันแล้วจดทะเบียนสมรส แล้วถ้าสมมติแต่ก่อนไม่จดทะเบียนสมรสเนี่ย สมบัติน้าก็เป็นสมบัติน้าถ้าสมมติน้าบอกโอ๊ยงั้นกูจะยกที่ดินให้ไอ้เหน่งเนี่ย200 ไร่ อันนั้นน่ะภาษีบานเลยนะ แต่ผมก็ถามว่า เออๆอันนั้นน่ะเป็นสิ่งที่ผมเข้าใจอันหนึ่งว่าเรื่องของทรัพย์สินที่จะยกให้กันเนี่ยมันมีภาษีใช่ไหมแต่ผมถามว่าแล้ว ถ้าจะยกให้กันจริงๆ มันก็จะติดแค่เรื่องภาษีนี่แหละนะแต่เรื่องอื่นเนี่ยผมยังไม่ค่อยเห็นเท่าไรนะเรื่องของการที่บอกว่าอย่างเช่นบอกว่าจะต้องไปเอาเด็กมาเลี้ยงสมมุติผู้หญิงกับผู้หญิงแต่งงานกันแล้วจะไป adopt ลูกมาเลี้ยงอะไรประมาณเนี้ยผมถามปัจจุบันกูก็เห็นเขา adopt กันเต็มเลยนะ เขาก็ adopt กันเต็มไปหมดอะเออก็ไม่เห็นจำเป็นต้องแบบว่าอีนี่เป็นพ่ออีนี่เป็นแม่อะไรประมาณเนี้ยคือเขาก็ adopt มาฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง adopt มา คือไม่รู้อะคือแต่เขารู้สึกเขาภูมิใจมากกับเรื่องนี้เขาบอกว่ามันเป็นแบบโอ้โฮความสำเร็จอย่างสูงสุดของเขาอะไรประมาณเนี้ยซึ่งสำหรับผมเนี่ยผมยืนยันว่า เรื่องตุ๊ดดี้ทอมตุ๋ยแต๋วอะไรทั้งหลายเนี่ยในสังคมไทยแม่งเป็นมาตั้งนานแล้ว กูก็ไม่เห็นมีใครเขารังเกียจเลยถ้าไม่ทำตัวโง่และไม่ทำตัวแรดเกินไป ผมพูดจริงๆผมเคยคุยกับพวกเพื่อนที่มันเป็นกะเทยทั้งหลายในจุฬานะ ไอ้พวกเนี้ยโอ้โฮมันก็จะกรี๊ดกร๊าดเฉพาะอยู่ในกลุ่มนะแต่มันไม่ได้ไปกรี๊ดกร๊าดอะไรนอกกลุ่มอะไรมันนะแต่มันเป็นคนที่มีความสามารถเยอะมากเรียนหนังสือเก่งมาก นี่คือผมบอกว่า ผมมันเลยไม่เห็นว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องโดดเด่นแต่งงว่าทำไมพรรคประชาชนเขาบอกว่าเรื่องนี้มันโดดเด่นมากว่ะไม่ทราบอันนี้ไม่ทราบตอบไม่ได้แต่สำหรับผมผมมีความรู้สึกว่าสังคมไทยไม่ได้รังเกียจกะเทย ถ้ากะเทยคนนั้นไม่ทำตัวให้มันดูเป็นที่น่ารังเกียจ ผมพูดจริงๆสังคมไทยอะไม่ใช่ไม่คือถ้าสมมุติคุณผู้ชายเพียวๆหรือผู้หญิงเพียวๆก็แล้วแต่ถ้ามึงเกินเหตุอะก็โดนกระทืบได้เหมือนกันแหละ ก็อีพวกนึกออกไหมผู้ชายที่ชกกันเนี่ย ที่ชกๆๆกันเนี่ยก็ไม่ใช่อะไรหรอกมึงก็แบบเขม่นกันไปเขม่นกันมาเนี่ยแหละแต่ว่าช่างมันผมกลับไปเรื่องนี้ก่อนแล้วกันกลับไปเรื่องของ